ก็ ใครพร้อมเนาะใครพร้อมก็แชร์ประสบการณ์ค่ะ
พี่อ้อย
แชร์ แชร์เป็นบุญเนาะเป็นกุศลนะคะกุศลถึงพร้อมนะกุศลถึงพร้อม เราได้
เอ็มเอส
อ่า
อาร์ เจ้าค่ะ เอ็ม เอส อาร์ โน้มนอบน้อมกราบมหาบารมีพ่อครูใหญ่เจ้าค่ะ เอ็ม เอส อาร์ โน้มนอบน้อมกราบมหาบารมีแม่ครูใหญ่เจ้าค่ะ
จ้า
และโน้มนอบกราบท่านกุมารอินทร์ด้วยเจ้าค่ะ และสวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านนะเจ้าค่ะ เอ็ม เอส อาร์ เอ็ม เอส อาร์ ค่ะ
ค่ะ
เอ่อแม่อ้อยค่ะสุทธินี ทองอ่อนนะคะ อยู่นครศรีธรรมราชค่ะ
ค่ะ
ก็จะมาแชร์ประสบการณ์ที่ว่ามาใช้พลังงานควอนตัมแล้วนะคะ อาการภูมิแพ้ค่ะ อาการภูมิแพ้นี่ชนะเลิศเลยนะคะ
ค่ะ
จากแม่อ้อย นั่งน้ำมูกย้อยนะคะ ก็ต้องไม่ได้กินยาแล้วค่ะ ตอนนี้ หายค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ที่เรื่องผมแบบครูเอ็มอะค่ะ ก็ผมไม่ร่วงจากเมื่อก่อนในหวีนะคะ ใช้แปรงหวีผม
ค่ะ
อ่าผมจะร่วงเป็นกำๆเลยค่ะ มาตอนนี้นะคะ ผมก็ไม่ร่วงแล้วค่ะ
ค่ะ
แล้วทำสีผมผมก็ไม่ร่วงค่ะ
ค่ะ อ่าผมแข็งแรงขึ้นเนาะ อ่า จากภูมิแพ้ดีงามนะคะ ก็น่าจะกินยามานานเนาะกินยามานานใช่ไหมคะภูมิแพ้
อ่าแล้วก็ที่ปวดหลัง กินยาเอ่อแพ้อากาศจะมีอยู่ตัวหนึ่งอะค่ะ กินแล้วแบบไม่ให้ง่วงอะค่ะ
อ่า
แล้วก็ยาพารานี่คือว่าปวดหลังบ่อยๆอะค่ะ เลยต้องกินยา แต่มาตอนนี้ไม่กินแล้วค่ะยา เพราะว่าไม่ปวดแล้วค่ะ
อ่า
มาใช้พลังควอนตัมนี่ก็หายหายหายแล้วค่ะหาย
ค่ะ จ้ะ
ภูมิแพ้ก็หาย ผมร่วงก็หาย ปวดหลังนี่ก็หายนะคะ
ค่ะ
ต้องน้อมขอบคุณพลังงานควอนตัมมากๆเลยเจ้าค่ะ
ค่ะ
และน้อมขอบคุณท่านพ่อครูใหญ่ ขอบคุณแม่ครูใหญ่เจ้าค่ะ
จ้ะ จ้ะสาธุสาธุค่ะน้องกุศลน้องกุศลสาธุในบุญค่ะ อ่าตอนนี้ห้องสมาชิกมาแล้วสามสิบสี่นะคะ ห้องทดลองนะยังไม่มีใครเข้ามานะอ่าเดี๋ยวเปิดรออีกแป๊บหนึ่งอ่าเพื่อนๆระหว่างรอนะเชิญค่ะ
M เอ็ม เอส อาร์ เอ็ม เอส อาร์ เอ็ม เอส อาร์ โน้มนอบน้อมกราบบุญบารมีบรมพระครูพ่อครูใหญ่ท่านมาสเตอร์เจ้าค่ะ เอ็ม เอสอาร์
จ้า
โน้มนอบน้อมกราบแม่ครูเชยเจ้าค่ะ
จ้า
แล้วสวัสดีกันยาลามิตรทุกท่านนะคะ แม่นันค่ะ
จ้า
เพชรบูรณ์นะคะ แม่นันก็เป็นงูสวัสด์ค่ะสามปีนะคะ
ค่ะ
ฉีดโควิดแล้วก็มีงูสวัสด์ทรมานมากค่ะ
อืม
แล้วก็ไปกินยานะคะ ไปกินยาฆ่าเชื้อ แต่ตามร้านมั่งโรงพยาบาลมั่งให้มาก็ไม่หายค่ะ กินจะแพ้พวกปลาร้าจะแพ้พวกอ่าของหมักของดองอะค่ะ เป็นเนาะทรมานมากงูสวัสด์การันตีเรื่องงูสวัสด์เลยค่ะ
ค่ะ
มาอยู่ที่นี่กับพ่อครูใหญ่นะคะ
ค่ะ
บอกท่านว่าเป็นงูสวัสด์ไม่รู้ว่าหายตอนไหนค่ะแม่
จ้า
อืม
ยินดีด้วยอือฮะ
ไม่ หายไปแบบ โบแบบโอ้โหลาบ๊ายบายเลยค่ะ การันตีได้เลยว่าหายจริงๆ
ค่ะ
แล้วก็เกิดอุบัติเหตุรถรถชนนะคะไหปลาร้าหัก
อือฮะ
มันไหปลาร้ามันจะโผล่พออยู่มาอยู่ที่นี่นะคะ
ค่ะ
ก็ก็ก็แน่ไปเลยค่ะ ไม่โผล่เลย ไม่รู้เข้าไปยังไงค่ะ
ค่ะ
แล้วก็หัวเข่าข้างซ้ายนะคะ
ค่ะ
ก็จะเจ็บเรื้อรังรถล้มเนาะก็รถชนแล้วก็จะเจ็บเรื้อรัง
ค่ะ
ไม่รู้ว่าหายไปตอนไหนเหมือนกัน เราบอกไม่ได้ว่าหายเลยอะค่ะ จะการันตีได้เลยว่าหายจริงๆนะคะ
ค่ะ
ไม่ได้กินยานะคะ
จ้า
ไม่ได้กินยาไม่มีอะไรเลยเขาไม่นั้นก็จะปฏิบัติกับพ่อครูใหญ่แม่ครูใหญ่มาตั้งแต่มีนาเนาะ
จ้า จ้า
เอ่อ
ดีงามค่ะ
เข้ามาแล้วปิดไมค์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
จ้าอ่ะ
ก็นะคะก็ก็ก็สุดยอดค่ะ ให้ให้เชื่อมั่นนะคะศรัทธาเนาะนะคะ
ค่ะ
ให้โน้มนอบน้อมศรัทธาเชื่อมั่น
อืม
อืมอยู่ที่นี่แล้วค่ะ จะสวยจะย้อนวัยจริงๆไม่นานย้อนวัยมากเลยค่ะ ตอนเนี้ย
ค่ะ
อืม
เมื่อวานไปเป็นนางนพมาศด้วยเนาะ
ใครคือ ใช่
เออ
แม่ไปรำนะแม่ไปรำงานกฐินเลย
<laughs> ฮะ
ตั้งแต่เช้าสองโมงเช้าจนถึงบ่ายสามนะแม่ไม่เหนื่อยเลย
อืม ยินดีด้วยยินดีด้วยแข็งแรงย้อนวัยค่ะ
ย้อนวัยมากๆเลยนะคะ ผิวพรรณไม่นันเปลี่ยนเลยค่ะหกสิบเก้าไม่นันไม่มี
ค่ะ
มีรังไข่ไม่มีมดลูกไม่มีไส้ติ่งนะคะไม่นันก็ก็จะ ผิวก็จะเป็นหมูแบบแบบจับนี้จะเป็นเหมือนถุงพลาสติกอะค่ะ มันจะติดอยู่อย่างนั้น
ค่ะ
แต่ตอนนี้ดึงแล้วดึงกลับไปเลยค่ะ สุดยอดเลยค่ะ นะคะ
จ้า
จงเชื่อมั่นและศรัทธานะคะ
จ้า
ขอบคุณค่ะ
จ้ากุศลกุศลน้อมกุศลค่ะเชื่อมั่นศรัทธาค่ะเนาะหลักฐานมันประจักษ์ในใจในจิตทุกคนนะคะค่ะก็นอบน้อมเนาะพลังงานแล้วก็นอบน้อมกระแสบารมีท่านมาสเตอร์เนาะกว่าท่านจะได้พลังงานนี้มานะท่านก็ ใช้เวลาเนาะใช้เวลามันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะเพราะงั้นแล้ววันนี้การที่เราได้สัมผัสพลังงานและเราได้ออกมา พูดถึงเนาะขอบคุณนะก็ถือว่าเป็นกุศลเนาะค่ะขอบคุณขอบคุณค่ะคุณนัน เอ็ม เอ็ม คุณสุจินีนะคะสาธุนิบุญเพื่อนๆที่ได้ยินก็น้อมกุศลไปพร้อมๆกันค่ะ อ่า อ่ะแชร์ต่อค่ะตอนนี้ยังสามสิบหกคนเนาะสามสิบหกคน เอ่อ
เอ็ม
อ่า
อาโน้มนอบน้อมกับมหาบารมีท่านมาสเตอร์พ่อครูใหญ่แม่ครูใหญ่นะคะโน้มนอบน้อมท่านกุมารอินนะคะ
จ้า
ขึ้นพลังงานหินล้านเท่า ขอบคุณพลังงานต่างมิติ
จ้า
ขอบคุณเครื่องพลังงานหิน ขอบคุณพลังงานควอนตัมนะคะ เครื่องควอนตัมเมกที่ท่านพ่อผู้ใหญ่นะคะ ได้สร้างเพื่อพวกเรามานะคะ
ค่ะ
เข้ามานะคะในระบบ เอ็ม เอส อาร์ เริ่มตั้งแต่เข้ามาเลยนะคะ ตั้งแต่เดือนพฤษภาก็ประมาณหกเดือนเนาะหกเดือน
ค่ะ
แล้วก็ เข้ามานะคะ รับพลังงานควอนตัมก็ได้ สามสิบ สามสิบ สามสิบสามวันแล้วนะคะ เริ่มจากวันที่
ค่ะ
ยี่สิบห้า ตุลานะคะ
ค่ะ
เออลืมแนะนำชื่อนะคะ ชื่อวรรณานะคะ จากจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ
จ้า
ขอบคุณแม่ครูใหญ่นะคะ ที่ให้เจอวันนั้นนะคะ ในทีทีที่แม่ครูใหญ่นะคะ ออกมารำให้เราได้มาเจอได้มาอยู่ที่นี่นะคะ
ค่ะ
วันนี้นะคะ ก็มีคนทักกับแม่ครู
จ้า
คือไม่เจอกันตั้ง
อ่า
เกือบสิบปีนะคะ วันนี้เจอเขาเข้ามาที่สำนักงาน เขาทักว่าเออไปทำอะไรมาทำไมหน้าเด็กลงเยอะจังเขาบอกทำไมไม่แก่สักทีเขาบอก
จ้า อ่า จ้า
โอ้โห คือด้วยเราเปลี่ยนเปลี่ยนที่ตัวเราอะเนาะเราเปลี่ยนจริงๆหน้าเราเด็กลงเยอะมีช่วงเนี้ยไปไหนมีแต่คนทักค่ะ
อ่า จ้า
มีแต่คนทักว่าหน้าเด็กลงหน้าเด็กลง
จ้า อ่า
เอ่อหน้าเด็กลงแล้วก็สวยขึ้นเป็นสาวลงอะไรประมาณนี้คือด้วยอายุเราก็เยอะแล้วเนาะห้าสิบแปดปีใกล้เกษียณแล้วแต่ว่าน้องๆพอเขามาเห็นเราอ่ะเขาบอกพวกหนูอายเลยนะเนี่ยเขาบอกวันนี้
อ่า อืม อืม อ่า ยินดีด้วยยินดีด้วย
อายเลยบอกเออพี่ไปทำอะไรมาเขาถามว่าไปเข้าคอร์สไหนไหมอะไรเข้าคอร์สค่ะจะเป็นคอร์สรับพลังงานควอนตัมเดือนละห้าร้อยบาทเองพี่ไม่ได้ใช้คอร์สหลักแสนหรอกก็เลยบอกเขาไปแบบนี้นะคะ
อ่า
แล้วก็ ขอแชร์อีกอย่างหนึ่งค่ะเมื่อวันอาทิตย์ไปรดน้ำต้นมะนาว
ค่ะ จ้า
เจอแตนต่อยที่ใบหู
อ้าวนะ
ไปตั้งตั้งสามสี่ตัวเลยเข้ามาต่อยเราแล้วพอต่อยปุ๊บเราก็ตั้งสติ
อ่า
เอ็ม เอส อาร์ สามครั้งแล้วก็ใส่รหัสสิบหกหลัก
อ่า
ปกติแล้วแตนต่อยเนี่ยมันปวดข้ามวันข้ามคืนเลยนะแม่ครู
ใช่ใช่ใช่
นี่คือเพียงเพียงใบหูแดงแล้วก็อาการคันๆไม่ได้ปวดเลยนะคะเป็นอาการคันๆทั้งวันคันเฉยๆไม่ได้เจ็บไม่ได้ปวดนะคือสุดยอดนะพวกเราเอาไปใช้เอาไปใช้
อ่า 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 อ่า
พลังงานควอนตัมใช้ได้กับทุกอย่างเลยนะคะสุดยอดจริงๆนะคะ
อ่าอ่า
ได้ผลหลายอย่างนะคะแต่วันนี้ขอแชร์เท่านี้ก่อนเดี๋ยวเรามาแชร์วันต่อไปเนาะ
อ่าได้
ขอแชร์เท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณพลังงานควอนตัมค่ะ
น้องกุศลน้องกุศล จ้าน้องกุศลอันนี้เรื่องราวของแต่นี่ก็เมื่อกี้เล่าในไลฟ์แล้วเนาะก็คือยาย ยายที่ทำอาหารที่นี่แหละที่ทุกคนมาเจออ่ะยายก็จะแพ้แพ้ตะขาบถ้าตะขาบต่อยตะขาบตอดเนาะแล้วก็ แตนผึ้งเงี้ยแพ้ แต่คนนี้ก็เลยบอกยายว่านี่แหละเจ้ากรรมนายเวรอวิชชาทั้งหมดนี่แหละที่เรายึดว่าเขาทำเราแล้วเนี่ยเราจะเป็นนู่นเป็นนี่วันนี้ยายก็ชนะแล้วเนี่ยชนะอวิชชาชนะเจ้ากรรมนายเวรหมดแล้วก็คือว่าพอต่อยปุ๊บนะก็เจริญสตินะคะใส่รหัสนะ เอ็ม เอส อาร์ สามครั้งแล้วก็ใส่รหัสนะจากที่ต้องบวมป่วยอาการใหญ่โตเหมือนที่เคยเป็นก็ไม่เป็นไรก็ตอนนี้จะเหลืออาการบวมแต่ไม่มันคือมันไม่ปวดนะมันไม่ปวดคือยายเขาก็ตื่นเต้นกับพลังงานนี้มากนะคะแล้วก็อายายพูดหน่อยจริงไม่จริง จริงจริงจริง เอ็ม เอส อาร์ จริงจริงนะ เอ็ม เอส อาร์ จริงๆนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็คือว่ายายจะนึกถึงคำ ตื่นเต้นตื่นเต้นยายตื่นเต้น อ่าแล้วก็ ยายจะนึกถึงคำรีวิวของคุณอุดรที่ว่าพริกเข้าตาแล้วก็ เอ็ม เอส อาร์ ดังนั้นนะคะเพื่อนๆทุกคนการที่เรานะคะการที่เรามาเล่าเรื่อง